สวัสดีครับชาวสวนยางพาราทุกท่านครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับมาฝากในการเร่งน้ำยางให้ได้เปลือกนิ่มกรีดง่ายกรีดสะดวก น้ำยางไหลเร็วเต็มไวและหยุดภายในสามชั่วโมงน้ำยางไม่ไหลต่อไปต้นยางไม่โทรมนะครับใช้ระบบกรีดสามคืนเว้นไว้หนึ่งคืนแล้วหนึ่งเดือนกรีดได้ยี่สิบสี่คืนแต่ป้ายแค่ครั้งเดียวนะครับน้ำยางที่ได้มาจะเข้มข้นสูง สามสิบแปดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้ตายางแห้งต่อน้ำยางสดเนี่ยสูงตามไปด้วยในอัตราหนึ่งกิโลน้ำยางแห้งต่อ น้ำยางสดเนี่ยสองกิโลนะครับตัวเทคนิคตัวนี้ก็คือใช้อีโทนัสห้าสิบสองตัวที่เห็นอยู่เนี่ยสองฝาผสมกับสารจับใบทั่วไปสารจับใบนี้จะไปเร่งน้ำยาอีโทนัสให้เข้าไปในต้นยางได้เร็วแล้วก็เกาะอยู่ติดที่หน้ายางได้นานนะครับราคาตอนเนี้ยสี่ร้อยบาทส่งฟรีทั่วไทยนะเก็บเงินปลายทางเพียงโทรมาที่ศูนย์หกสอง หนึ่งหกเก้า สองห้าหกสี่หรือแอดไลน์